สวัสดีค่ะ คือตอนนี้กี้มายืนอยู่ตรงด้านข้างของพระอุโบสถนะคะ หลังจากที่เราเข้าไปไหว้พระพุทธนิมิตโมลี พระพุทธนิมิตพิชิตมารโมลี ศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถที่พระอุโบสถด้านในมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราเดินมาทางด้านข้างๆข้างไหนดีนะถ้าเกิดเราเดินเข้ามาถักจากด้านหน้าตรงนี้ก็คือด้านซ้ายนะคะเนี่ยค่ะเขาจะมีจุดให้เราแบบ เหมือนเป็นมุมนั่งพักผ่อนหย่อนใจเหมือนกันนะคะ ตรงเนี้ย แล้วเมื่อกี้เขาให้เราโยนเหรียญเสี่ยงทายเสริมดวงลงไปในเนี้ย เห็นไหมคะ เห็นมีบาทใหญ่บาทเล็กไหมคะ ขอโทษเถอะ โยนลงไปหลายรอบมาก ไม่ลงสักอันเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เราถือว่าเราก็ทำบุญกับวัดนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ใครก็ผ่านมาก็มา ทำบุญตรงนี้ได้นะคะ เก๋มากเลยอะนะคะ จะบอกว่าตอนนี้ ที่ยืนอยู่ตรงทาง อย่างที่บอกทางเข้าด้านซ้ายมือจากทางหน้าอุโบสถนะคะ เนื่องจากว่าวัดเนี้ย เป็นวัดที่แบบคนมาเยอะจริงๆนะคะ นี่ขนาดเรามาเช้าแล้วนะคะ เราก็ยังแบบ คือเข้าไปในวิหารเนี่ยตอนแรกก็คนก็นั่งกันไม่เยอะนะคะ สักพักคนเริ่มหนาตานะคะ นี่เป็นวันธรรมดานะเนี่ย นะคะ เราก็เลยแบบ บางทีพอคนเยอะๆเราก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปเก็บภาพด้านในอะไรนะคะ เพราะว่าเกรงใจนะคะ แต่อยากจะบอกว่าเนี่ยพอเราเดินเข้ามาทางด้านซ้ายมือของพระอุโบสถใช่ไหมคะ จะมีทางไปไหว้หลวงพ่อขาวที่ตรงด้านหลังด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เดินตรงไปอะค่ะ ตรงไปสุดตรงนั้นนะเห็นไหมคะ ตรงนั้นเนี่ยจะมีเป็นที่ให้เราไปกราบไหว้หลวงพ่อขาวนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าคุณเดินไปทางด้านขวานะคะ ก็จะมีเป็นโบสถ์เล็กๆอะค่ะ ให้เข้าไปไหว้พระเหมือนกัน รู้สึกว่าจะเป็นพระ สมัยเชียงแสนนะคะ จะบอกว่าที่วัดแห่งนี้มีพระพุทธรูปเก่าแก่ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็คือ 400 ปี 500 ปี 600 ปี 700 ปีอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังตรงนู้นนะคะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะคะ ไม่ค่ะ จะมีต้นโพอยู่ อย่างที่บอกว่าคนเยอะเราก็ไม่ค่อยอยากเดินไปนะคะ เกรงใจเขาเหมือนกัน เนี่ยค่ะ สวยมากเลยอ่ะ อันนี้คือทางด้านข้าง อย่างที่กี้เคยบอกว่าตรงช่องระบายตรงนี้นะคะ จะเหมือนที่วัดมหาธาตุเลยนะคะ แต่ที่วัดมหาธาตุเนี่ยเหลือข้างเดียวแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าความสมบูรณ์เดิมๆเนี่ยมันเป็นแบบไหนเนี่ยก็มาดูที่วัดหน้าพระเมรุได้นะคะ จริงๆแล้วในส่วนของประวัติก็ ทุกคนก็น่าจะหาได้อยู่แล้วนะคะ ไม่น่าจะยากเย็นอะไร แต่อยากจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วที่คนมา กราบไหว้ที่นี่กันอ่ะ เพราะว่าเนื่องจากที่นี่มีพระพุทธรูปเก่าแก่นะคะ อย่างที่บอกว่าก็คือพระพุทธรูปในพระ อุโบสถชื่อว่าพระพุทธนิมิต พิชิตมาร โมลีศรีสันเพชร บรมไตรโลกนาถ นี่คือชื่อของท่านนะคะ สวยมากเลยนะคะ คือยังมีความสมบูรณ์อยู่แล้วก็รอดพ้นจากการที่โดนเผาทำลายเมื่อตอนที่เราเกิด ที่กรุงเราแตกนะคะเนี่ยค่ะ เสียดายจังเลยนะคะบางทีก็อยากจะเข้าไปพูดด้านในเหมือนกันเนาะแล้วก็ได้ดูองค์ท่านไปด้วยแต่แบบ คนเยอะค่ะคนเยอะก็ต้อง อย่างที่กี้เคยบอกเสมอว่าเวลามาเที่ยวหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องมีความเกรงอกเกรงใจ เห็นอกเห็นใจคนที่เข้ามาเที่ยวคนอื่นด้วยคือทุกคนอยากได้ภาพนะคะทุกคนอยากใกล้ชิด ทุกคนอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองอยากทำหมดแหละแต่ว่าในมุมกลับกันคือถ้าทุกคนไม่มีความเห็นอกเห็นใจแล้วก็แบ่งๆกันอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นว่า มาวัดแล้วก็จะได้บาปไปแทนนะคะเพราะนั้นก็ เอาที่สบายใจนะคะ กี้ก็พยายามเก็บภาพนิ่งไปนะคะแล้วก็ไปติดตามในเว็บไซต์แล้วกันส่วนในของในพระอุโบสถแห่งเนี้ยเราเก็บเป็นคลิป ไปแล้วแต่ก็เป็นคลิปสั้นๆอย่างที่บอกว่าด้านในมันแคบอะค่ะ มันแคบมากนะคะถ้าเกิดเราไปยืนถ่ายอยู่เนี่ยคนอื่นเขาก็ไม่ได้เข้าไปนะคะ ก็ โอเคเนาะในส่วนของวัดหน้าพระเมรุ นะคะในวัดหน้าพระเมรุแล้วก็ ใครที่มาอยุธยา ก็คงรู้อยู่แล้วแหละ เพราะถ้าไม่รู้คนก็คงไม่เยอะขนาดนี้นะคะ ชื่อเป็นสิริมงคลมากนะคะ <laughs> จริงๆถ้าใครมาเยอะๆนี่แบบมาไหว้ก็น่าจะดีนะคะเนี่ย อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะเพราะว่าแบบบางทีคนไทยอ่ะเวลาแบบมากราบไหว้สักการะอะไรอย่างเงี้ยตามวัดอย่างเงี้ยเขาจะเน้นความเป็นสิริมงคลไงชื่อเป็นมงคลอะไรประมาณนี้มันก็จะให้ความสุขใจสบายใจนะคะ เนี่ยค่ะตามนี้นะคะ ก็ ถ้ามีโอกาสได้มาทำคลิปที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สัญญาว่าจะทำให้ละเอียดกว่านี้อีกแต่อย่างที่บอกว่าในช่วงเวลาเนี้ย โควิดก็จะมานะคะคนก็เยอะนะคะเพราะนั้นเราก็ อย่างที่บอก เอาที่สบายใจดีกว่านะคะเจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยนะคะคนมาก็อยากจะใกล้ชิด เอาตามนี้ละกันแล้วถึงเวลาเดี๋ยวยังไง เราต้องมีโอกาสได้กลับมาที่นี่อีกครั้งอยู่แล้วแหละ นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็ ขอให้คุณพ่อคุ้มครองทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะสำหรับคลิปที่หน้าพระเมรุวันนี้ ต้องขอสวัสดีแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ